เฮ้ย
ขอโทษครับ
อะไรเนี่ย เสียมารยาท
เห็นผงปรุงรสรสหมูแดงไหม
ไม่เห็นนะคะ ฉันก็กำลังหาอยู่เหมือนกันค่ะ
ป้า หลานอยู่ไหนแล้วเนี่ยทำไมมีแต่รถเข็น
แม่เขาพาไปซื้อไอติมตรงนู้นนะจ๊ะ อ๋อพ่อหนุ่มฝากทำบุญหน่อยนะจ๊ะ วัดป่าตาลจ้ะ
มีแค่นี้แหละ เอาไปทำบุญจริงๆนะ
จ้า
สาธุ
ได้แล้วครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ
ผมครับ
เดี๋ยว นี่ถุงยางผมให้ฟรีเผื่อเร็วๆนี้ได้ใช้เอาไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวป้า อะไรของป้าเนี่ยฮะ แอบขโมยของหรือเปล่า
ฉันจ่ายตังค์แล้วนะจ๊ะ
แล้วนี่สัญญาณเตือนได้ไงเดี๋ยวคุณผู้หญิงคืออะไรสัญญาณเตือนสองคนเลยขบวนการ
หลบดิโอ้
เฮ้ยหยุดทั้งสามคนอย่าออกจากร้านเด็ดขาดฉันบอกว่าอย่าออกจากร้าน
ฉันยังไม่ได้ขโมย
อะไรเนี่ย
อะไรแล้วสัญญาณมันจะแจ้งเตือนได้ไงฮะ
ฉันไม่ได้ขโมย
มันจะขโมยได้ไงฉันจ่ายตังค์ตามปกติอ่ะ
ไหนฉันเจ้าของโค้ดดูหน่อยฮะ ไหนไม่ต้องเนี่ย
นี่เป็นอะไรของเธอ
หยุดก่อน มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะทั้งที่ทุกคนเนี่ยซื้อของจ่ายเงินกันหมดทุกคนแต่สัญญาณการขโมยมันจะดังขึ้นแบบเนี้ยทุกคนจะเป็นขโมยหรือไง
ใช่
คุณลองดูนะ ลองเดินออกไปดูสัญญาณการขโมยอ่ะมันก็ดังเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่
ใช่ไปเลย
ไปสิ
เออ จะไปดังได้ไงวะ
นั่นไง
เออแล้วมาโทษคนอื่นอย่างเงี้ย
เห็นไหมว่าเครื่องมันมีปัญหามันต้องขัดข้องเองจริงๆนั่นแหละ
จริง
ฉันไม่สนใจละ
ฉันไม่ได้เป็นคนขโมยสักหน่อย
แล้วมาหาพวกฉันเป็นขโมยบ้า
มันแจ้งเตือนอยู่ตลอดเนี่ย
เอาไอ้ไม้กั้นเนี่ยลองไปเช็คดูดีๆ
เออ
คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณ
มันอะไรคุณ ฉันไม่ได้ขโมยนะ
คุณครับ คุณผู้ชายครับเดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรครับ
คุณลืมกระเป๋าตังค์ไว้ครับ เดี๋ยวก่อน
เอาของผมขึ้นมาครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมในบัตรประชาชนคุณถึงเป็นนางสาวอ่ะ นี่ อย่าบอกนะ ไอเดีย นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมคุณถึงแต่งตัวเป็นผู้ชาย คุณจะปลอมเป็นผู้ชายไปทำไม
ก็ฉันอยากให้อายอ่ะโดนไล่ออกเหมือนกับที่ฉันโดนบ้างยังไงล่ะ
อาย ทำไมคุณถึงอยากให้อายโดนไล่ออกอ่ะ
อ่ะพี่ชอบ แต่ฉันว่ากินแบบนี้เนี่ยมันธรรมดาไปพี่ลองรับให้ได้ดูสินี่แน่
ไอเดีย พี่ว่าถึงเวลาแล้วนะ
อะไรของพี่เนี่ย
แต่งงานกันเถอะ
แต่งเลยฉันอยากแต่งงานตั้งนานแล้วพี่ยังไม่ยอมขอฉันสักที
ถึงตอนนี้ มันยังจะเป็นแค่แหวนดอกหญ้า แต่มันก็เป็นตัวแทนความรักของเราทั้งสองคนนะที่สัญญาว่าในอนาคตอะพี่จะเอาแหวนจริงๆมาให้สัญญานะ
สัญญา
โอเค นี่เขากล้าดียังไงอะขโมยของในร้านอะคุณไก่คะคือไอเดียขโมยของในร้านค่ะคุณไก่
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ได้ไงล่ะ
คุณไก่คะฉันว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่เลยค่ะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอบาร์โค้ดเห็นอยู่บนถุงเนี่ยฮะเข้าใจผิดงั้นเหรอนี่ไอเดียอยู่ที่เชอรี่อ่านเป็นขโมยเหรอฮะ
ไม่ใช่นะคะคุณไก่ฉันว่ามีเรื่องเข้าใจผิดแน่นอนค่ะฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วฉันก็ไม่ได้ลักขโมยด้วยนะคะ
เข้าใจผิดหลักฐานคามือขนาดนี้ ฉันให้เธอเลือก ระหว่างให้ฉันแจ้งความเอาตำรวจจับเธอกับฉันไล่เธอออกเธอจะเอาอะไร
คุณไก่อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะแล้วก็อย่าแจ้งตำรวจเลยค่ะฉันไม่เอาทั้งสองอย่างอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณไก่
ออกไปเดี๋ยวนี้ฉันไล่เธอออก
ใส่หัวไปสิ
ฉันไปก็ได้ค่ะแต่ยังไงฉันก็ยืนยันว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ
หลักฐานคามือขนาดนี้ยังบอกว่าไม่ได้ทำอีก
จริงค่ะคุณไก่ไม่ถึงกล้าดีอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย
ทำงานดีมากอาย
ขอบคุณค่ะ โธ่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 ไอเดีย น่าสงสารจังเลยเนาะชีวิตแกเนี่ยมันตกอับน่าสมเพชเฮ้ยเดี๋ยวฉันแนะนำงานใหม่ให้แกดีไหมไปเก็บขยะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
หรือไปขอทานดิไปดิ
ฉันรู้นะว่าใครเป็นคนแกล้งฉันแต่ฉันไม่มีหลักฐานเฉยๆเธอรอไว้เถอะวันที่ฉันจะเอาคืนเธอให้ได้
รออยู่นะคะ
พี่รู้อย่างนี้แล้วอะพี่จะร่วมมือกับฉันช่วยกันพิสูจน์ความจริงไหม
แต่ พี่ยังไม่รู้เลยนะว่าอายเขาทำแบบที่ไอเดียเล่าให้พี่ฟังหรือเปล่าอ่ะ
ก็ลองพิสูจน์ดูก่อนถ้าเกิดว่าอายไม่ได้ทำแบบที่ฉันพูดฉันจะยอมออกจากชีวิตพี่แต่ถ้าเกิดว่าฉันโดนอายกลั่นแกล้งจริงๆพี่จะปกป้องฉันไหม
ไอเดียคือคนที่พี่รักแล้วหน้าที่ของพี่อ่ะ คือต้องปกป้องไอเดีย แต่ ไอเดียต่างหากที่หนีออกจากพี่ไปโดยที่ไม่ติดต่อพี่กลับมาบ้างเลยอ่ะ
งั้นตอนนี้เราสองคนต้องร่วมมือกัน สัญญากับฉันสิ
พี่สัญญา แต่ว่า ใส่หมวกก็เท่เหมือนกันนะ
แมนแมนเตะบอลคุยกันครับ
โอ้ยทำไมมันง่วงแบบนี้เนี่ย
น้องไอจ๊ะ ยืนทั้งวันแบบนี้คงจะเหนื่อยน่าดูดื่มน้ำเย็นชื่นใจก่อนนะ
พี่ชอบนี่น่ารักรู้ใจสุดๆไปเลย ชื่นใจมากเลยค่ะ
ชื่นใจไหมครับ สู้ๆนะเดี๋ยวพี่มาหาใหม่
คนอะไรน่ารักเป็นบ้าเลยรู้ใจสุดๆ
เฮ้ย ก็ ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่ไอเดีย
แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องนอนอยู่2ห้อง
ฮะ
หรือว่า
ไปดูอีกห้องหนึ่ง โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แบบนี้พี่ว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
มันอยู่ไหนหรือว่าทำตกไว้ข้างหลัง ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแบบนี้เนี่ยฮะ
น้องไอจ๊ะ
ฮะ
หานี่อยู่หรือเปล่า
พี่ช็อปเจอได้ไงเนี่ย
พี่ก็เห็นมันตกอยู่ที่พื้นน่ะน้องอายนี่ซุ่มซ่ามจริงเลยแต่ก็น่ารักน่าเอ็นดูนะ พี่ให้
ฮีโร่ของหนูขอบคุณนะคะ เกือบไม่ได้เข้าห้อง
งั้นพี่ไปก่อนนะ
จ้า
มาแล้วเหรอแม่ตัวดี
คุณไก่คะเกิดอะไรขึ้นคะ
ยังจะมาถามอีกว่าเกิดอะไรขึ้นทำอะไรไว้
คุณไก่คะแล้วนี่คุณไก่มากับยายไอเดียได้ไงคะจำไม่ได้เหรอคะว่ามันโกงร้านเราอะออกไปนะไอเดียฉันจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
เธอหยุดเลยนะอาย ฉันรู้แล้วว่าเธอนั่นแหละเป็นคนใส่ร้ายฉันหาว่าฉันโกงของที่ร้านขโมยของที่ร้านไปทั้งที่ฉันไม่ได้ทำ
และฉันก็รู้แล้วว่าเธอเป็นคนยักยอกขโมยของในร้านแล้วเอาไปเก็บไว้ในห้องของตัวเอง
และที่สำคัญ เอาเงิน200,000ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ฉันรู้นะว่าแกเป็นคนเอาไปฉันรู้ความจริงทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดหมดแล้ว อาย
ค่ะคุณไก่
ฉันฝากเอาเงินเนี่ยไปเข้าธนาคารให้หน่อยทั้งหมด500,000นะ
ได้ค่ะคุณไก่แต่เดี๋ยวขอไปหยิบโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ
อ่ะเร็วๆเข้าอย่าช้า
ค่ะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรออาย
ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะ คุณไก่คะฉันไม่ได้ทำนะคะ
ไม่ต้องโกหกหน้าตายนี่
ไอเดีย
เอามาให้ฉันค้นเลย
ฉันไม่ได้ทำไอเดีย
มันนี่ใช่ไหม ได้มาแล้วค่ะคุณไก่
ทีนี้ยังจะกล้าปฏิเสธอีกไหมอ๋อแต่อย่าคิดหนีนะ เพราะว่าก่อนที่ฉันจะมาดักจับหล่อนเนี่ยฉันโทรแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วคุณตำรวจเชิญค่ะ
คุณไก่คะให้โอกาสฉันนะคะไอเดียพี่ช็อป
ไม่ เชิญจับไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ได้ครับ ผมขอเชิญตัวคุณไปที่โรงพักกับผมเดี๋ยวนี้ครับ
คุณไก่คะดูขอโทษค่ะให้โอกาสหนู
ไปครับเร็ว
ไป
คุณตำรวจฟังฉันก่อนมันแกล้งฉันค่ะคุณ
เป็นไงล่ะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ไอเดีย ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันน่ะ เข้าใจเธอผิดมาตลอดเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณไก่ที่มันแล้วมาก็ให้มันแล้วไปเถอะนะคะ หนูรู้ค่ะว่าคุณไก่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ที่ผ่านมาคุณไก่ก็เอ็นดูหนูมาโดยตลอด ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาส
ขอบใจเธอมากนะที่ไม่โกรธฉัน
ค่ะ แล้วพี่เนี่ยเอายังไงล่ะจะเป็นแฟนฉันอยู่ไหม
ฮะ ไม่เป็นหรอก พี่ไม่อยากให้ไอเดียเป็นแฟนพี่
งั้นพี่ก็ไปเลย
แต่ว่าพี่อยากให้น้องไอเดียเป็นเมียพี่ต่างหาก <laughs> รบกวนเท่าแก่ไก่เนี่ยไปเป็นผู้ใหญ่ในงานด้วยนะครับ
ได้เลยไม่มีปัญหา ยกให้เลย200,000นี่เป็นสินสอดดีไหม
โอ้ยดีแล้ว
300,000 300,000แต่ว่า เอามาคืนฉันนะ
อ่ะ
ให้พี่ชอบคืนค่ะ
เอา <laughs> เดี๋ยวจะดูแลเองจ้า โอ้โห ไอเดีย ทำไมซื้อตุนเยอะขนาดนี้อ่ะทยอยซื้อทีละห่อก็ได้
พี่ช็อปไอของพวกเนี้ยพี่ก็รู้ว่าผู้หญิงเขาต้องใช้ทุกเดือนนะคะไหนบอกว่าจะพาฉันมาซื้อของไงมาแล้วก็บ่นบ่นบ่นแบบเนี้ยเหรอพี่เป็นใบทองหรือไงฮะ นี่ถ้าจะไม่จ่ายให้อ่ะฉันจ่ายเองก็ได้ของพวกเนี้ย รำคาญ
สงสัยเมนน่าจะใกล้มาแฮะ โดนสะน่วมเลยเรา
แกทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย อืม มันเผ็ดอ่ะฉันกินไม่ได้หรอก
กินไม่ได้อะไรกันอร่อยจะตายแกลองชิมอีกคำนึงสิเดี๋ยวฉันตักให้
ไม่เอาแกกินไปคนเดียวเลย
แต่ฉันว่ามันขาดเปรี้ยวไปหน่อยนะ
นี่ถ้าแกจะกินเปรี้ยวขนาดเนี้ยแกไม่ยกมะนาวมาทั้งสวนเลยล่ะ
ก็ดีนะ
จานนี้ฉันไม่หารกับแกนะกินไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย ได้ยังไงกันน่ะมาก็มาด้วยกันกินก็กินด้วยกันแล้วจะไม่หารได้ยังไงแกพูดอะไรออกมาเนี่ย
ก็มันเผ็ดอ่ะฉันกินไม่ได้
แล้วแกกินไปหรือยังล่ะ ถ้ากินไปแล้วอ่ะก็ต้องหารด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
เออปังเดี๋ยวพี่ช่วยถือนะ
ใจจ้า
พี่ช็อป พี่เป็นแฟนฉันนะพี่ก็ต้องดูแลฉันคนเดียวสิไปถือของให้ปังทำไมอ่ะ
แต่ไอเดีย เวลาเรามาตลาดกันอ่ะ พี่ก็ช่วยถือของหมดนะไม่ว่าจะของไอเดียหรือของปังแต่วันนี้ไอเดียเป็นอะไรเนี่ย
สงสัยเมนใกล้จะมามั้งเห็นเหวี่ยงคนอื่นไปทั่วตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ปังวันนี้ฉันยังไม่ได้เหวี่ยงใครเลยนะพูดมัวซั่ว ไม่รู้แหละพี่ช็อปของพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้หนักอะไรปังก็ถือเองได้
อ่ะก็ได้ ทีนี้ก็ หายงอนพี่ได้แล้วนะ ไอเดีย พี่ซื้อมะม่วงดองมาให้เห็นว่าใกล้เป็นเมนอ่ะชอบกินของเปรี้ยวของหวานไม่ใช่เหรอเอาไปสิ
พี่ช็อปฉันชอบกินมะม่วงดองที่ไหนกันอะ จำผิดแน่ๆเลยซื้อมาทำไมเปลืองเงินเปล่าๆ หรือว่าไอ้ผู้หญิงคนอื่นอะมันชอบกินมะม่วงดองใช่ไหมพี่ถึงซื้อมา พี่มีกิ๊กใช่ไหมพี่ช็อป
เออ
บอกมาเลยนะฉันไม่ยอมอีนั่นมันเป็นใครเอาโทรศัพท์มา
ไอเดียใจเย็นนะโอ้ พี่ไม่ได้มีกิ๊กหรอกก็เห็นว่าปกติแล้วว่าเวลาเป็นเมนไอเดียชอบกินมะม่วงดองไม่ใช่หรอ
เงียบไปเลยพี่ช็อป ไม่รู้แหละถ้าฉันจับได้ว่าพี่มีกิ๊กนะพี่หัวแตกแน่
ไม่มีหรอกจ้าแล้ว ถ้าอย่างนั้นไอเดียอยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวพี่ไปหาซื้อมาให้
ฉันอยากกินไอติมตอนเนี้ยหาให้ฉันได้ไหมล่ะ
ได้สิรอพี่แป๊บนึงนะ อร่อยไหมครับ
เอามานี่เลย
ไอเดียจะกินคนเดียว4 ไม้เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันบอกให้พี่ซื้อไอติมมาให้ตัวเองกินหรือไงล่ะ
แกจองตั๋วยังอะ
จองไปแล้วแกนี่ลืมง่ายจัง
เออฉันเห็นโปรโมชั่นป๊อปคอร์นอะ39 บาทเองนะจะซื้อมาเผื่อแกด้วยนะ
โอเคเลย
พี่ช็อปขนมปัง ทำไมถึงไม่มีใครสนใจฉันเลยอะฮะมาถึงก่อนอะแทนที่จะโทรบอกฉันดูสิฉันมาเป็นคนสุดท้ายเลยเนี่ย
เออ แต่ไอเดีย พี่ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เองนะ
แล้วแกก็ไม่ได้มาสายนะไอเดียเนี่ยมาตรงเวลาเป๊ะเลย
แล้วยังไงฉันก็มาเป็นคนสุดท้ายอยู่ดีอะ พี่ก็เหมือนกันพี่ช็อป พี่เป็นแฟนฉันนะแทนที่พี่จะโทรบอกฉันสักคำอะทำไมพี่ถึงไม่โทร อ๋อหรือว่าตอนเนี้ยฉันมันไม่สำคัญกับพี่แล้วใช่ไหม ได้
ไอเดีย มันไม่ใช่แบบนั้นนะ รอก่อนสิไอเดีย
ไอเดีย
ไม่ต้องตาม
ไอเดีย
ไม่ต้องตามละ ฉันจะไม่ไปดูหนังอะไรสักอย่างละฉันไม่ไป
ทำไมอะไอเดีย จะขี้หงุดหงิดไก่แค่เรื่องไม่เป็นเรื่องเลยได้ไหมอะ
เรื่องไม่เป็นเรื่องงั้นเหรอพี่ช็อปทำไม เดี๋ยวนี้พี่มองว่าเรื่องของฉันอะมันเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ พี่ไม่รักฉันแล้วอะพี่ก็บอกมาเดี๋ยวเนี้ยไม่เคยดูแลใส่ใจไม่สนใจอะไรฉันสักอย่างเลยอะโทรหาก็ไม่โทรหา แค่บอกมาคำเดียวว่าไม่รักกันแล้วอะฉันจะได้ไป
นี่ ไอเดีย อย่ารวมหลายๆเรื่องเข้ามาในเรื่องเดียวกันได้ไหมแล้วอย่างหนึ่ง ตัวหนังเราก็จองไว้แล้วด้วยค่าหนังเราก็จ่ายไปแล้ว นี่สมมุตินะถ้าพี่ไปดูหนังกับขนมปังแค่2 คนน่ะไอเดียจะไม่โกรธพี่อย่างนั้นหรอ
ก็โกรธไง
แล้วไอเดียจะให้พี่ทำยังไงวะฮะ
นี่ไอเดีย ฉันไม่ไหวกับแกแล้วนะฉันไม่ใช่กระโถนนะที่ต้องมารองรับอารมณ์แกตอนที่แกเป็นเมนอะ แกไม่ไปก็ไม่เป็นไรฉันไปกับช็อปสองคนก็ได้ไป
พี่ช็อป หยุดเลยนะพี่ช็อป ถ้าพี่ก้าวไปอีกก้าวเดียวอะ เราเลิกกัน
เออเลิกก็เลิก พี่ก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ไปกันเถอะ
พี่ช็อปจ๊ะ ที่ฉันมาในวันนี้เพราะว่าฉันอยากจะมาขอโทษพี่ช็อป ที่ฉันทำตัวไม่น่ารักกับพี่ ไปทำตัวงี่เง่าใส่พี่ซะได้ ฉันขอโทษจริงๆนะจ๊ะพี่ช็อป ที่ฉันเป็นแบบนั้นอ่ะก็เพราะว่าฉันเป็นประจำเดือน พี่ช็อปยกโทษให้ฉันแล้วกลับมาอยู่ด้วยกันเถอะนะจ๊ะ
แต่ว่าเราเลิกกันไปแล้วไม่ใช่หรอ
โถพี่ช็อป ที่ฉันเป็นแบบนั้นน่ะก็เพราะว่าฉันเป็นประจำเดือนจริงๆอารมณ์ฉันมันก็เลยหงุดหงิดไปหน่อย พี่ช็อปยกโทษให้ฉันเถอะนะจ๊ะ พี่ให้อภัยฉันเถอะนะฉันรู้ว่าพี่ยังรักฉันอยู่
ไอเดีย พี่ว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยไอเดียเป็นหนักมากเลยนะ ทั้งโกรธทั้งงอน ทั้งน้อยใจทั้งร้องไห้ จนคนรอบๆข้างไอเดียไม่มีใครทนได้เลยนะ
แต่ว่าตอนเนี้ยประจำเดือนฉันหายแล้วนะ ฉันก็กลับมาเป็นไอเดียคนเดิมคนที่น่ารักของพี่ช็อปไงจ๊ะ เรากลับมาคบกันเถอะนะพี่ช็อปนะ
ไอเดีย พี่กลับไปอยู่กับไอเดียได้นะ แต่พี่ว่า ไอเดียไปหาหมอหน่อยไหมเผื่อว่าหมอจะมีคำแนะนำที่จะบรรเทาอาการเหวี่ยงของคนเป็นเมนอะ ดีไหม
ทุกคนคะทุกคนช่วยแนะนำวิธีการรับมือกับอารมณ์เหวี่ยงของสาวๆในตอนที่ประจำเดือนมาได้ไหมคะหรือว่าสาวๆคนไหนเนี่ยที่ประจำเดือนมาแล้วมีอาการเป็นยังไงบ้างช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะ